เลย ว่าสิเฮ็ดให้อ้ายกับเขาเลิกกัน ได้แต่ห้ามหัวใจเจ้าของบอกตัวเองว่าอย่า เรื่องความหลังเก็บไว้ในใจ อย่าให้มันแสดงออกมา อยากให้เขาฮู้ว่าเขายังฮักเขาอยู่เบิดใจ ได้แต่ปั้นหน้ายิ้มใส่ ถามไถ่กับเขาคนนั้น
เฮ้ย ให้เล่น ถ่ายด้วย ถ่ายด้วย
ฉันเก็บอาการแทบบ่ไหว อยากลืมความเก่าความหลัง ที่เฮาสองเคยฮักเคยแพงกันส่ำใด แต่ลืมบ่ได้ว่าอ้ายคือคนสำคัญ ชอบท่อนนี้ ฟังนะ ว่าละเนาะ เขางามเขารวยกว่าน้อง ถึงเฮาคบกันไป ความสุขก็คงบ่ยัง ดีแล้วล่ะที่อ้ายเลือกเขา ดีกว่าคบกับคนเปื้อนฝัน คนคือน้องขอไปตามทาง บ่ขวางทางอ้าย